สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รายการตีสิบเดย์ครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นคู่แม่ลูกที่ไม่ว่าจะกลับมาในรายการของเรากี่ครั้ง ก็แสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพันที่ทำให้ท่านผู้ชมได้รู้สึกซาบซึ้งและสนุกไปกับพวกเขาอยู่เสมอ
ถูกต้องค่ะคุณอาค่ะแต่การกลับมาในครั้งนี้นะคะ ลูกสาวเนี่ยกลับมาในสถานะที่เปลี่ยนไปค่ะ เนื่องจากความรักที่ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ จนสุกงอมนะคะ จนไม่นานมานี้ค่ะ ก็ได้มีพิธีลั่นระฆังวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เจ้าบ่าวชื่อคุณตุลนะฮะชายหนุ่มผู้โชคดี ซึ่งก็เคยมานั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
ค่ะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของงานแต่งงานนั้นจะมีความหมายมากแค่ไหน ถึงทำให้ผู้เป็นแม่นั้นต้องหลั่งน้ำตาออกมาเกือบตลอดทั้งงานเลยนะครับ รวมถึงชีวิตหลังแต่งงานนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างไร เราไปพูดคุยกับทั้งคู่ครับ ขอเชิญท่านพบกับแม่น้อยโพงามและหญิงรฐาครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไหนคะ
สวัสดีค่ะโอ
อะไรกันจะรู้เลยเลยคนนี้
้
หลายปีดีดักแล้ว
สวัสดีครับแม่น้อยนั่นๆไม่เจอ
คุณสุนทรนิเวศสบายดีนะคะ
วิทยวัฒน์ครับ
อ๋อพี่โทษ
แม่น้อยสบายดีนะ
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะพี่
โอ้โหหน้ายังตึงเปรี้ยอยู่เลย
นี
อ่ะ
เอาเอาไม้มาตีนี่ดังเลยนะ
่
ไม่
ดังเลยเหรอะคะ
เออไม่ไม่ไม่เอา
ดังยังไงคะ
ไม่ดัง
ดังมันเป็น
ดัง
แปะแปะ
เกราะ
ดังไม่ดังแปะแปะ
อ๋อ
ตึงอย่างกับหนังกลอง
โมโมเอ่ออะไรนะโบท็อกเหรอไม่มี
อ่า
อยู่ที่ตรงลูกบำรุงทุกอย่าง
นี
อาจาร
่
จ้า
ย์นี่ขนาดไม่มี
เพราะมีมีลูกที่สองมาบำรุงด้วย
นี่ดูดิ
นี่
ยังไม่ทันไรเลยเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้หญิงเป็นเสียงน้อยแล้วค่ะในบ้าน เป็นเสียงข้างน้อยว่าเสียงข้างมากคือแม่กับพี่ตุล
รอ เสียงข้างนอก อ
อ่ะจริงเหรอ
คือเราเวลาเราจะทำอะไรเราต้องตัวเล็กๆไว้
่า
จะกินอะไรเราต้องตัวเล็กๆ เราต้องแบบรอว่าพี่ตุลเขาอยากกินอะไรเราถึงจะได้กินกับเขา
อ่า
เธอทำเองหรือเปล่าเธอไม่เคยทำเองเลยรอเขาตื่นเช้าขึ้นมาฉันนึกว่าลูกสาวฉันจะลงมาเปล่าเลยนั่นน่ะลูกชายลูกชายฉันลงมาชงกาแฟ
เออ
ลูกชายฉัน
ให้
อย่า
ลูกชายฉัน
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 ลูกชายฉันเขาชงกาแฟมาให้ภรรยากินค่ะ
อาจจะอืม
อะไร
อ่ะลูกชายฉันและเรียกลูกสาวว่าภรรยาของเขา
ยาของเจ้า
ชัดเจน
ชัดเจน
ใช่
น้องหญิงเป็นยังไงงานแต่งที่ผ่านไปเห็นบอกว่าคุณตุลนี่ทำงานแต่งให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้องหญิงเหรอ
รวบตึงสองงาน
ก็ รวบตึงเขาฉลาด
รบแต่ง
รวบตึงสองงาน
เขาฉลาดแหละ เพราะว่าเขาคิดแล้วว่าแบบอ่ะยังไง anniversary มันต้องเป็นวันเกิดทุกปีของขวัญชิ้นเดียวเนี่ยคุ้มแล้ว <laughs> วันเกิดด้วยรวมงานแต่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแยกกันก็จะอ่ะฉลอง anniversary แต่งงานหนึ่งวัน
เนี่ยวันเกิ ด อ่า
อ่ะเดี๋ยวจะสิบเก้าก็ต้องหนึ่งวัน
ของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง
อืม
งั้นรวบเลย
รวบรวบตึง
แล้วก็ของขวัญ
ชิ้นเดียว <laughs> ไม่หรอกค่ะ คือจริงๆจริงๆเราเราสวมแหวนกันไป ยี่สิบห้า พฤษภาปีที่แล้ว
อืม
คือใจใจเราสองคนอ่ะก็คุยกันอยู่แล้วว่าเออเราอยากเราอยากแต่งงานเอ่อในช่วงเดือนประมาณนี้พฤษภาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเผอิญว่าปีเนี้ย เราไปดูดวงกันมา แล้วเขาก็บอกว่าวันที่ สิบเก้า พฤษภาเป็นวันที่ดี คือเป็นวันที่ดีมากๆอะไรเงี้ย เราก็เออ ก็วันดีแหละวันเกิดเราอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายโรงแรมก็ว่าง
อืม
คือเป็นเป็น timing ที่ช่วงนั้นโรงแรมก็เพิ่งจะกลับมาจัดงานแต่งงานได้ด้วยค่ะ ดังนั้นเสาร์อาทิตย์มันเต็มหมดเลย แล้วก็ว่างวันเดียวคือวันมาฆบูชา <laughs> ซึ่งจัดงานแต่งงานไม่ได้
อืม
ก็เลยอ่ะนั้นวันพฤหัสที่ สิบเก้า หญิงเกิดพฤหัสที่ สิบเก้า ด้วย ก็เลยเออ ก็วันนี้ปีนี้เป็นวันพฤหัสพอดี แล้วก็ สิบเก้า พฤษภาวันเกิดเราพอดี ก็เลย
มันตรงเป๊ะเป๊ะหมดเลยอ่ะ
แต่งวันนี้เลยใช่ค่ะ
ให้พี่หญิงเป็นคนจัดการอยากได้งานแต่งแบบไหนพี่ตุลอนุมัติหมดทุกอย่าง
ใช่ ก็คือเหมือนตั้งแต่เราทำเอ่อ pre wedding แล้วค่ะ ภาพเราก็จะแบบเหมือนกลุ่มความเป็นดิสนีย์ เพราะหญิงอะชอบดิสนีย์
คือชอบหมายถึงชอบเจ้าหญิงทุกตัวละคร
อืม
คือชอบทุกตัวละคร
เลย
ไม่ได้เน้นแค่ทุกวันนี้มาเวลก็ชอบคือชอบหมดเลย
อืม
คือเป็นคนที่ชอบชอบดิสนีย์แล้วก็อยู่กับจินตนาการมาตลอด
อืม
ก็ตอนที่ทำ pre wedding อะไรเงี้ยเราก็จะมีธีมอย่างอันนี้ก็จะเป็น Beauty and the Beast อะไรอย่างเงี้ย
เจ้าหญิงเบ ล
Beauty and the Beast นะฮะแล้ว
ใช่ค่ะ เจ้าหญิงเบล
ฮะ
เจ้าหญิงเบล
ครับ
แล้วก็เพื่อนทุกคนก็บอกว่าเออพี่ตุลเขาก็เอาด้วยเนอะ
ใช
<laughs>
่
<laughs> นางก็ยอมจะเล่นเป็นอะไรให้เราหมดเลยอย่างเงี้
นี่
อันนี้คือ
ยค่ะ อันนี้คือแอเรียลค่ะ
แอเรี
ใช
Ariel
ยล่
Little Mermaid
อืม
ดูส
ใช่ค่ะ
เออแน่
ิ
เออชอบชอบชอบ
นางก็พร้อมที่จะเล่นให้เราทุกอย่าง
น่ารักมาก
เออ
ทุกคนก็เหมือนแบบเอ๊ะหญิงไปบัง
สโนไวท์
สโนไวท์ใช่
โอ้ยยา เออ
ทุกคนแบบเอ๊ะหญิงไปบังคับพี่ตุลหรือเปล่าบอกเปล่าเขาอยากทำ
เขาอยากทำให้เป็น
โอเค
เขาอยากเล่นด้วยใช่
ของขวัญ เราให้เรา
การแต่งงานของเราอะค่ะ คือมันจะไม่ได้มีใครเป็นช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลัง
อืม
คือหญิงเชื่อว่าทุกวันนี้ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายมีความมีความคิดและความเก่งในแต่ละด้าน
ใช่
เขาเก่งในมุมของเขา เราเก่งในมุมของเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมีธีมเนี้ยให้รู้สึกถึงความเท่าเทียมกันของเราทั้งสองคน
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนกันพูดคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยไม่มี
เท่าเทียมกันหรือเธอน้อยกว่าเขา
เท่าเทียมกัน
ไม่เทียมกันนะเขาทำให้เธอทุกอย่างเลย
โอ้
เธออย่ามา
เท่าเทียมก
เอาแล้ว
พูดเธออย่ามาพูด
ันเท่าเทียมกันอ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้ก็เป็นซินเดอเรลล่
โอ้ย
ซินเดอเรลล่าอ่า
า ก็จะมีแบบรองเท้าวางอยู่อะไรเงี้ย
แม่น้อยเห็นบอกว่าร้องไห้แทบจะตลอดงานเลยเหรอ
แล้วพี่วิทยวัฒน์หนูถามหน่อยถ้าหากว่าลูกแต่งงานไปพี่มีความรู้สึกยังไงพี่ดีใจโอ้ดีใจอย่างเดียวอ่ะพี่มันต้องมีอะไรอยู่ในลึกๆซึ่งน้อยกับลูกเนี่ยมีทั้งลำบากทั้งทนทุกข์ทนร้อนมาทุกอย่างมันหลายอย่างมันเก็บมาคิดในวันนี้แล้วเออประสบความสำเร็จ
อืม
เออลูกเราดีขนาดนี้เฉลออะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดแบบ ทำให้แม่ทุกอย่างเอากระดาษมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 ไม่ต้อง
อ่ะ
จริงๆมันถึงขนาดนั้นนะพี่แล้วมันแบบก็ทำปริญญาให้ทุกใบละ
อืม อืม
อย่าตรี อย่าโทรติดอีกสองตัวจะจบ อาจจะเลือกทำงานให้แม่ก่อนปริญญาชีวิตก็ได้หมดทุกอย่างจากแม่แม่ถามบอกว่า ทำไมลูกต้องทำถึงขนาดนี้ก็บอกว่าถ้าแม่ไม่มีแม่วันนี้หญิงไม่ได้เก่งขนาดนี้หรอก
อื ม
บอกแม่ทำภูมิต้านทานให้หญิงเยอะ
อืม อืม
แล้วหญิงยังยังทำงานไม่ได้ครึ่งของคุณแม่คำนี้มันแบบ
อืม
เจ็บในกระดองใจแล้วพอถึงเวลาวันแต่งอะ
อืม
สิ่งที่เราไม่คาดหวังแล้วได้คนดีมาด้วยแล้วมีความรู้สึกแบบว่า
อืม
แล้วมีความรู้สึกแบบว่าทำไมทำไมลูกดีอย่างนี้อ่ะเราเราอายลูกพี่ไว้จุวัฒน์เราอายลูก
อายทำไม
อายสิคะแบบเรามาสร้างหนี้สร้างสินให้ลูกไง
โอ้
สร้างด้วยความโง่พี่เป็นเท้าแชร์แล้วแบบเขาไม่มาส่งแล้วเราก็ต้องมานั่งหาเงินได้ใช้ให้เขาเป็นสิบสิบล้านมันเรื่องอะไรเอาเงินลูกไปอ่ะ
อืมอืมอืมอ่าแต่แล้วมันก็ผ่านพ้นไปได้
อืม
ก็งั้นมั้ง
แต่ แต่
อืม
เอ้าก็ก็ผ่านผ่านไปแล้วว่า
ก็ผ่านแล้วผ่านมาตั้งหลายปีอ่ะกว่าได้ออกตีสิบอีกที
แล้วร้องทำไมเนี่ยร้องทำไมอ่ะ
ร้องว่านานๆจะได้ออกตีสิบสักที
อ๋อในที่สุดนี่นะเขาตอบว่าเรานี่เอง
แล้วเป็นรายการแรกที่มาออกรายการเนี่ย ที่ไม่ลืมกันเลยคนตายเหมือนกันแหละปันดีแล้ววัดดี
ก่อนตายเลยก็ก็ก็คุณหมาครับ
ก็พูดมานะยังแหลงชับอยู่เลยเห็นไหม
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามรายการได้นะคะที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ